โอ
วันจันทร์ต้องไปเรียนแล้ว
้ เออ
เชิญค่ะอ่า
ครับพี่ก็ ผมว่า ตอนนี้ในยุโรปกับในอเมริกานะครับเมื่อคืนเนี่ยดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของ Bank Problem
อืม bank problem มีภาษานี้ด้วยเหรอ
มันยังไม่จบดี มีคือคนที่ใช้ภาษาคำว่า Bank Problem เนี่ยไม่ได้เป็นผมพูดนะเจโรมพาวเวลพูดนะพี่คำนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเรียกว่าBank
อ่า อ๋อค่ะ
failure ก็ได้นะครับหรืออาจจะบอกว่า
อือมี failure ด้วย
financial stability financial instability ก็ได้ก็หมายความว่า
อ่า
ปัญหาการขาดเสถียรภาพด้านการเงินนะครับทีเนี้ย ประเด็นก็คือมันยังไม่จบดีและดูเหมือนว่าต้องระวังอยู่นะครับคือเมื่อวานเนี่ยค่า
อืม อ่า
CDS ของ Deutsche Bank เนี่ยมันดีดขึ้นมา นะพี่สูงกว่าตอนที่มันมีเรื่องเครดิตสวิสใหม่ๆอีกอ่ะนะดีดขึ้นมาแล้วก็สูงกว่าตอนเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็กำลังจะไปเทียบเคียงกับตอนโควิดแปลว่ามันแปลกๆในยุโรปอันนี้ต้องระวังนิดนึงส่วนในอเมริกาเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยพวกดัชนีเราเห็นหุ้นอเมริกามันไม่ได้ติดลบอะไรนะแต่ว่าหุ้นแบงก์ในอเมริกาดัชนีหุ้นแบงก์ในอเมริกาลงทำ
อืม อืม โอ้ อื ม
low ทำ new low ใหม่
แล้ว S&P 500ยังบวกอ่ะ
แต่ S&P 500บวกแต่หุ้นแบงก์อะลงพี่
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้มันไปดูว่ามันมีความกังวลเรื่องอะไรอยู่เนี่ยเป็นไปได้ว่า
อ่า
เขามีความกังวลเรื่องของ commercial ตัว real estate ก็คือภาคธุรกิจอสังหา พวกภาคธุรกิจอสังหาตอนนี้เนี่ยมันเขากลัวว่าบรรดาแบงก์ท้องถิ่นในอเมริกาเนี่ยไปปล่อยสินเชื่อรวมไปถึงซื้อหุ้นกู้ของภาคธุรกิจอสังหาไว้เยอะ ทีนี้ ถ้าไอ้พวกภาคเนี้ยตอนนี้มันมีความเสี่ยงตรงที่ว่าดอกเบี้ยมันสูงดอกเบี้ยสูงก็ดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านมันก็ต้องสูงใช่ไหมพี่ ก็จะทำให้ยอดขายเนี่ยตกต่ำลงพอยอดขายตกต่ำลงเนี่ยไอ้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาพวกนี้เนี่ยไอ้
ค่ะ
commercial real estate เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้แล้วอาจจะผิดนัดชำระหนี้ได้ในอนาคต นะครับโดยความเสี่ยงมันจะอยู่ตรงที่ว่าปีนี้มันมีหุ้นกู้ของภาคธุรกิจนี้ที่จะต้อง roll over เนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 2.7 แสนล้านเหรียญ คือถ้ามันมีปัญหาเรื่องการ roll over อ่ะแปลว่าแบงก์ บรรดาแบงก์ท้องถิ่นในอเมริกาซึ่งถือหุ้นกู้พวกนี้ไว้อ่ะเสี่ยงมากที่จะโดนเรื่องการ default แล้วอาจจะต้องมานั่งตั้งสำรองแล้วก็ตัดขาดทุนกัน แต่ถามว่ามันจะเกิดขึ้นไหมยังยากนะเพราะเศรษฐกิจอเมริกาโดยรวมตอนนี้มันยังดีอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเรื่องนี้แม่งต้องกลายมาเป็นบาดแผลแน่นอนก็คือการที่บรรดาธนาคารในอเมริกาให้สินเชื่อแล้วก็ถือหุ้นกู้ในภาคธุรกิจนี้เยอะ เยอะเยอะแต่ไม่ถึงขนาดเรียกว่าเยอะเกินไปนะใช้คำว่าเยอะแล้วกัน และอาจจะนำมาซึ่งความกังวลนะผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ได้แล้วที่สำคัญนะพี่
อืม
สิ่งที่มันจะต้องทำให้เกิดขึ้นก็คือตอนนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ SVB Bank ใช่ปะ ไอ้บรรดาพวก
ค่ะ
regulator ในอเมริกามันก็จะเข้มงวดมากๆขึ้นกับการตรวจสอบแบงก์ทั้งหมด มันก็ทำให้แต่ละแบงก์อ่ะนับจากนี้มันก็จะลงทุนพวกหุ้นกู้หรือปล่อยสินเชื่ออย่างนี้เนี่ยได้ยาก
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งนะทำให้ภาคธุรกิจอ่ะการ roll over มันไม่ง่ายแล้วถ้าเกิดภาคธุรกิจนั้นๆเนี่ยไม่มีเงินสดในการชำระหนี้มากพอก็อาจจะมีปัญหาได้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แต่เสี่ยงในระยะถัดไปทีนี้พอมันเกิดประเด็นเรื่องนี้เยอะๆเมื่อคืนน่ะพี่มันมีเรื่องที่น่าสังเกตว่าเฮ้ยแต่กลุ่ม
อ่า
tech ในอเมริกาเมื่อคืนน่ะขึ้น โดยเฉพาะ Big Tech Apple Microsoft บ้าบอคอแตกเนี่ยขึ้นหมดเลยขึ้นสวยด้วยมันก็เป็นไปได้ว่าตลาดกำลังตอบรับเรื่อง
อืม
ในทางที่ดีกับเรื่องของดอกเบี้ยที่มันกำลังเริ่มถอยลง ถ้าดอกเบี้ยรอบนี้ไม่ถอยนะพี่อันตรายมากนะครับอเมริกาแย่แน่นะครับยังไงดอกเบี้ยก็ต้องถอย
ค่ะ
tech มันเลยตอบรับก่อน ผมคิดว่าจุดนี้ทำให้เราสามารถเปิด Call DW ได้คือความกังวลมันยังมีอยู่อ่ะแต่มันยังไม่เกิดเรื่องตอนนี้หรอกแต่
อืม
tech กับมันมาแน่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปิด Call DW ตัว NDX ได้นะฮะตอนนี้แล้วที่สำคัญนะพี่คือถ้าเราไปดูถ้าบอกว่า
อืม ค่ะ
tech มาคุณต้องไปดูฮ่องกงตอนนี้ ฮ่องกงเนี่ยมันลงมาจากยอดอ่ะจากยอดของมันเมื่อที่ทำไว้เมื่อตอนต้นกุมภาพันธ์ โอ้พี่มันลงมาเยอะมากนะหลังจากที่มันฟื้นมา
ค่ะ
50 70 60% ใช่ป่ะมันก็ลงมาจากยอดเนี่ย 30-40% เลยนะพี่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพอมันลงมาแล้วอ่ะฟิโบนัชชีเนี่ยปรากฏว่ามันก็ลงมาอยู่ที่บริเวณแนวรับมั้ง
ค่ะ
10% 61.8 เนี่ยแหละอันนี้หุ้นฮ่องกง แต่ว่าบรรดาพวกหุ้น
อืม
tech ในฮ่องกงอ่ะตอนนี้มันทำทรงแบบเหมือนกันหมดเลยคือลงมาที่บริเวณ 61.8 ฟิโบนัชชี
อืมค่ะ
แล้วก็เป็น Head and Shoulder กันหมดเลยอ่ะทำเป็นทรง Head and Shoulder
โอ้ สวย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 อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกบาบาพวกอาลีบาบาพวกเสี่ยวมี่พวกเทนเซ็นพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
มันก็อยู่ในจังหวะที่ลงมาที่แนวรับพอดีเพราะฉะนั้นคุณสามารถเคาะสวน comeback กลับไปได้เลยก็คือเอาพวก DW ของค่าย 41 เนี่ยเขามีหมดอยู่แล้วคุณก็ไปเอา DW 41 บาบา DW 41 เสี่ยวมี่คุณไปเลือกจิ้มได้เลยนะตอนนี้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันกำลังอยู่ในช่วงแบบว่าบริเวณแนวรับพอดีอ่ะต้องเอา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
Call DW ตอนนี้ก็สามารถ Call DW NDX 41 ได้ Call DW ตัวพวกหุ้นฮ่องกงได้บาบาเทนเซ็นเสี่ยวมี่จัดไปเยอะๆนะอืย่าได้รีรอ
อ มอือ
NetEase ก็ได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะของค่าย 41 เขาจะมี หุ้นตัวหนึ่งอ่ะพี่ผมจำชื่อไม่ได้ละฮ่องกงอีกตัวหนึ่ง เพิ่งออก launch ออกมาใหม่อันนี้ยังไม่ได้ดูนะ
Trip.com ป่ะ
นั่นแหละพี่ก็อาจจะเอาด้วยก็ได้นะของใหม่
อืม หุ้นจองทัวร์จองทัวร์
ก็อาจจะคึกคักก็ได้ก็ลองดูนะครับอันนี้คือฝั่งต่างประเทศแต่ส่วนฝั่งไทยอ่ะยิ่งมันเพราะว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
อาทิตย์ที่แล้วเราคุยแล้วว่าเฮ้ย long future กันเถอะ นะครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันถามว่า long ได้อีกไหม long ได้พี่ซีรีส์ M นะ basis -5 -6 อ่ะ
อื ม
ซึ่งถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลขแล้วอ่ะ
ค่ะ
basis ที่เหมาะสมอ่ะมัน-3ทีนี้เนี่ย point บวกมันอยู่ที่ตรงไหน
อืม
point บวกของตลาดหุ้นไทยอ่ะใหญ่ๆตอนนี้คือเรื่องแรกเลยก็คือ Trigger Fund
ค่ะ
Trigger Fund เนี่ยในช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยออกกันบลจมีหลายๆบลจออกกันไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากทิสโก้ออกแล้วก็ KTAM ก็ออกและก็ล่าสุดก็เป็น
อืม
SCM นะครับ
ค่ะค่ะ
SCBAM เนี่ยก็ออกกอง Trigger Fund ออกมานะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาบลจไทยออกกอง
อืม
Trigger Fund หลายๆกองมาพร้อมกันเนี่ย
อืม
มันได้เลยนะพี่ว่าจุดต่ำสุดของตลาดอ่ะผ่านไปแล้วเพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่าการออกกอง Trigger Fund ของบลจไทยมันเก่งจริงที่ผ่านมาเป็นสถิติเลยออกปุ๊บขึ้นปั๊บ
ค่ะ
นะฮะแล้วอย่างน้อยๆเนี่ยโง่ๆเนี่ยการออกกอง
อืม
Trigger Fund ก็ต้องได้เงินเข้ามาซื้อเพิ่มอ่ะอย่างน้อยก็หมื่นล้านนะ
อืม อืม
อันนี้มี3เจ้าก็หมื่นล้านแน่ๆต้องเห็นนะ
ค่ะ
ก็มันก็เป็นแรงซื้อละอย่างที่สอง
อืม
เห็นฝรั่งเมื่อวานซื้อใช่ไหมพี่เราจะบอกว่าฝรั่งซื้อเมื่อวานนะมันอาจจะเป็นแค่การซื้อวันเดียวเดี๋ยวมันจะกลับไปขายอีกอันนั้นอ่ะใช่ถ้าปัจจัยมันกำลังสะท้อนในแบบนั้นอย่างเช่นเมื่อเดือนที่แล้วหรือเมื่อต้นเดือนนี้ที่ฝรั่งมันกลับเข้ามาซื้อสักวันนึงเนี่ยปัจจัยมันไม่เอื้อให้เขาซื้อต่อเนื่องแต่ตอนนี้ไม่ใช่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้หลายๆอย่างอ่ะมันเห็นได้ชัดว่าเกิดความกังวล recession ในอเมริกาแบบของแท้เลยอ่ะเงินอ่ะมันกำลังต้องการหลอกหาที่หลบภัย นะที่หลบภัยมีอยู่2ที่ใหญ่ๆก็คือไปหลบบอนด์ไปหลบในบอนด์เลยนะฮะหรือไปหลบในพวก
อืม
commodity เลยแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ที่มันยังมี gold เหลืออยู่ก็คือในเอเชียแปซิฟิก เงินตอนนี้มันก็เลยผมก็เลยเชื่อว่าด้วยเหตุเนี้ยไอการที่ฝรั่งเริ่มซื้อเข้ามาแล้วเหตุผลเนี้ยมันกำลังรออยู่เนี่ยมันกำลังจะเป็นจริง
อืม
ก็คือมันเกิดความกังวลที่ฝั่งอเมริกาเงินมันก็จะไหลเข้ามาที่ฝั่งไทย เห็นได้ชัดเรื่องนึงนะพี่ค่าเงินบาทตอนเนี้ยมันแข็งตามคาดเลย
ค่ะ อืม
เห็นไหมค่าเงินบาทอ่ะเริ่มแข็งต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะว่าดอลลาร์ตอนนี้ยังไงก็ต้องโดนขยี้ real yield มันลงนะฮะ
ค่ะ
real yield ลงดอลลาร์โดนขยี้บาทอ่ะแข็งโป๊กแล้วก็เงินเริ่มไหลเข้าบอลระยะยาวให้เห็นด้วยนะครับนั้นสอดคล้องกันไปหมดการ
อืม
long future ยังไงก็มีโอกาส turn กลับแล้วที่แล้วเราคุยกันแล้วว่า
ค่ะ
future มันเกิดจังหวะ cover short เกิดขึ้นแล้วที่มัน long เข้ามาทีเดียว 60,000 น่ะมันสะท้อนว่า
อืม
สถานะสะสมของฝรั่งมันมาถึงจุดต่ำสุดแล้วมันต้อง cover short กลับขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วพี่ long future ช่วงนี้ไปเลยลองเน้น long ซีรีส์ M ไปนะครับส่วนหุ้นน่ะโอ้ยเอามันเลยนะพี่ผมว่าตอนนี้ต้องเน้นไปที่พวก
อืม ค่ะ
under value ต่ำๆ ก็คือต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงอ่ะคือ K-Bank SCB นี่แม่งต่ำจริงๆพี่ Price per book 1 เท่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วถูกเกินไปแล้ว
อืม
แบบเนี้ย
อืม
คือต่อให้มันแบบว่า ตั้ง NPL ตัดหนี้ศูนย์อะไรมากกว่านี้ทั้งระบบอ่ะ คือพี่ Price per book มันก็ขึ้นมาแค่เนี่ยคือต่อให้ตั้งนะพี่
อื ม
price per book มันจะขึ้นมาแค่ประมาณ
อ่า
1.1 1.2 อ่ะ
อืม
คือมันก็ยังถูกมากอยู่ดีอ่ะ ต่อให้ต้องตั้งสำรองนั่นอีกเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไรก็ว่าไปอ่ะใช่ไหม
1.1 1.2 อืมอืม
นั้นระดับเนี้ยคือมันถูกมากนะครับแล้วแบงก์ไทยมันแข็งแกร่งนะครับก็น่าเก็บไว้อีกตัวหนึ่งนะพี่ที่ถูกมากตอนนี้นะคือแบม
ค่ะ
เนี่ยมันมีการประเมินมูลค่าพื้นฐานด้วยวิธีแบบว่า
อืมอืม
เขาไปกด asset ต่างๆแบมให้มันมี discount ต่างๆเลยนะฮะไอ้สินทรัพย์ที่มันถืออยู่ในมือเนี่ยกดมูลค่าลงมาต่อให้กดลงมูลค่าลงมาแล้วรวมๆออกมาพี่
อ่า
มันก็คิดออกมาได้ตัวเลขเป็น15บาทอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ อืมตอนนี้13 บาท7
ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า15บาทเนี่ยคือมันถูกมาก
ตามบุ๊ก
คือยังไงคุณก็ต้องเก็บไป นะครับที่เหลือมันก็เป็นหุ้นที่เราก็รอวิ่งขึ้นต่อใช่ไหมอย่างเช่น
อืม
WHA อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันนะพี่
อืมอืมอืม
WHA หรือกลุ่มโรงแรมก็ยังเล่นได้ CHR เอราวัณมิ้น
ครับอืม อืม
กลุ่มค้าปลีกอ่ะต้องเอากลับเพราะว่า
อืม
same store sales growth มันดีขึ้นมามากๆ CRC Home Pro Makro เหมือนเดิมเลย นะครับ
อืม
แล้วก็ Advance ตอนนี้
อืมอืมอืม
กลายเป็นในอุตสาหกรรมการแข่งขันเนี่ยโอ้โหมันลดความเดือดลงมานะครับก็ Advance เนี่ย
Advance
ต้องเอา นะครับก็โดยรวมๆมันประมาณนี้ฮะพี่วันนี้นะครับ
อืม Tech Advance Tech นะ เออหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้
ตกลงนี้ให้ระวังตลาดจะซื้อหุ้นอ้าวหุ้นือ้าว
ค อก็มีอะไรที่มันแบบมันก็ยังบอกว่าไฟแห่งความกังวลมันยังไม่มอดลงอ่ะพี่เราก็อาจ
ค่ะ เราซื้อแล้วเกิดอะไรขึ้นเปล่า
จะแบบต้องระวังหน่อย
เออ
มันคงยังไม่เกิดนะหวังว่านะ
เออ
แต่ว่ากำลังจะสะท้อนว่ากลุ่มแบงก์ตอนกลุ่มแบงก์ในต่างประเทศอ่ะมัน
แล้วทำไมพูดทำไมพูดซะไม่กล้าซื้อหุ้นเลย
อ๋อก็แค่เอามาเตือนบ้างแต่ว่าถ้าดูทรงเมืองไทยคือผมเชื่อว่าเวลามีเรื่องตอนนี้ถ้ามีเรื่องในอเมริกากับยุโรปเงินมันต้องเข้าไทยไง
เออ ค่ะ ต้องเข้า
ประมาณนั้นแหละพี่
เอออ่ะลองดูอ่ะ ก็ปิงกลัวซื้อไปเถอะพี่เกิดอะไรขึ้นเออแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นทำไงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นทำ
นั่นแหละซื้อตอนกลัวเนี่ยแหละพี่ ถามหาพี่ม่อนดิก็มาหาพี่ม่อนดิ
เออเกี่ยวอะไรพี่เดี๋ยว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 เวลาหุ้นตกปิงหายเลยอืมอ่ะ <laughs> ไปส่งลูกเข้าลูก ไปส่งภรรยาเขาทำงานไปส่งลูก
ครับพี่
ได้ค่ะพี่ปิงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณปิงประกิต สิริวัฒนเกตุนะฮะ เอาระวังพี่ซื้อหุ้นแบงก์เข้าไป เดี๋ยวเราติดตามข้อมูลของคุณปิงกัน